น้องปองฝ่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนวเมื่อนี้สิไปปากสมก็เลยแวะบ้านใหม่สลับเฟียงมากินข้าวสวยพอดีพอดี ที่ร้านหนึ่งเดียวพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าร้านนี้แซ่บแซ่บ <laughs> ตำบักฮงจนว่าได้เรียกหกเหลียซัก ผัดกระเพาะกระเพราจนว่าได้เรียกกระทะเลียตะลิ่ววะเนี่ย ต้องแวะมาสัมผัสก่อน มาซื้อยังยาย
ตำซั่วจ้ะ
ตำซั่วจ่าแซ่บโบราณนี่นะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็กิน
<laughs> แม่ค้านะแซ่บบ่แซ่บก็กินวัดสู แซ่บบ่แซ่บก็กินจ้า
จ้า
พริกใส่น้ำปลาใส่ชูรสใส่ปลาแดกใส่ บักนาวใส่บักเขียเขียใส่ตำบักหุ่งบักหุ่งใส่ กินได้ก็ได้กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
<laughs> ทางพุ้นผัดผัดอย่างเนาะหอมห่วยห่วยเตะหูดังแต่ว่าเฮ้ย ผัดอะไรครับคุณแม่ค้า
คะน้าหมูกรอบค่ะ
คะน้าหมูกรอบครับ เตะหูดังค่อยโอ้เจ็บดังโอ้เตะหูดังค่อย มันเป็นเลียดดังแตกกะติหอมห่วยห่วยอีแม่กูเอ้ย นูต่อไปเราจะบีบข้าวปุ้นฮอนครับผม แล้วก็เอาข้าวปุ้นใส่ในเฟียน แล้วก็บีบลงครับบีบลง
ใส่ด้วยค่ะใส่ด้วยนะคะ
ใส่ดากด้วยค่ะใส่ตูดด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเว้ยบ่มีผู้ได้สั่งอีกดีให้ค่อยบีบลำเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะข้างไว้ ให้น้ำเดือดบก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 แป๊บหนึ่งครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองค่ะ
โอ้มันจะฟูองลงเหรอ
จ้า
ให้เจ้าลอยอ่องลอง ระหว่างนี้
เพลงได้ก็เพลงนี้นะ
ลอยอ่องลอง เจ้าเจ้าอีหยังเกาะเจ้าบ่แม่นผู้สาวอายติ
เจ้าบ่แม่นผู้สาวอาย
ประมาณนั้นแหละค่ะตอนนี้ก็สิตำบักพริกโลค่ะ ปาดบักนาวใส่ค่ะ บักเคียเคียใส่ค่ะ
ไม่ใช่แขวใส่ได้มาได้ค่ะมันแพงค่ะ
โอ้ที่ใส่ไล่บ่ได้คือมันแพงเด้อพี่น้องใส่แต่บักเคียเคียเด้อจะบ่ต้องปาดนิ้วเจ้าใส่เด้อ <laughs> โอ้ยเดียดแห้งแล้วบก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 พี่น้อง เอาผักใส่ที่บ้านนี้นะ
จ้าใส่
เท้าขึ้นมาเนี่ยเท้าขึ้น
เอาขึ้น
ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเอาข้าวปุ้นออกจากหม้อครับผมแล้วก็ไปจุ่มลงในถังครับผม ก็ไปหม้อเราเราเห็นน้ำฮอนใส่ค่อยซะเนาะ มีน้ำหนึ่งน้ำสอง เป็นดังนี้พี่น้อง เอาแซ่ไว้เห็นยังนี่นะ โอ้แซ่ไว้ซื่อๆแซ่ไว้โกโก้ให้คนโง่ส่งใส่ <laughs>
ตัวดองแดงไปกินบ้าน
โอ
เดี๋ยวนะคะ
้ นี่ซัวธรรมดาเลยซัวด้องแดง
อันนี้เซอร์เซอร์ค่ะ
โอ้ซัวเส้นค่ะ โอ้ ที่ดัดปากแม่ปักแม่ขาได้ซัวเส้นก็สิ เอาเส้นมาใส่ให้เดี๋ยว แล้วเราก็จะเอาเส้นมาใส่ครับผม อือหือ แล้วเราก็จะซัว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 อันนี้คือซัวเส้นใช่ไหมคะ
ค่ะเส้น
อืมโอ้ยน้ำลายแตกค่ะ ว้ายตาแซบพี่น้อง ว้ายตาแซบ ของผู้ใดเขาสิมเนี่ยได้บ่นี้นะ
เจ้าเนาะ
ว้ายของค่อยตี บัดใดของค่อยเอง <laughs> เราจะไปกินซัวข้าวปุ้นกันพี่น้อง โอ้ยตาแซบโอ้ยน้ำลายก็แตก <laughs> ลูกค้าทยอยทยอยมา เจ้าค่ายแต่จังมงฮอดจังมงเนี่ย เบิดแต่ตีซองพุ่นเนอะ หกโมงเช้า ถึงบ่ายสามเหรอใครมาเกินบ่ายสามหมดสิทธิ์ อืม โอ้แสดงว่าซื้อไปจังหันก็ได้สิ โอ้สั่งกลับบ้านด้วยครับผม
ตัวตรงนี้บ่เผ็ดเด้อ
แซ่บแท้ว่ะ อืม มันแซ่บ
แน่นอนใช่ปะ ไม่ต้องกินแล้วพี่น้องเขาหล่อบ่ได้แล้ว แซ่บพี่น้อง ร้านหนึ่งเดียวบ้านใหม่สลับเปียงอยู่หน้าวัดพอดีพอดีเด้อผู้ใดสิไปเสียงคานไปบักสมนะ แวะมากินข้าวนี้แซ่บแซ่บร้านอาหารแซ่บแซ่บแต่มันอยู่ข้างในที่บ้านนอก ราคาก็บ่แพงครับผม อาหารต่ำจัง หลายเมนูตำซั่วก็แซ่บแซ่บ คลิปหน้าก็สิสู่กันกินตำซั่วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปนะเด้อ เดี๋ยวปักแคบในอีเมลเขาเอ๋ย อย่าลืมแวะนะร้านหนึ่งเดียวบ้านใหม่ศาลาเฟียงแซ่บที่สุดครับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ